กมนี้อาจมีเนื้อหาหรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ยังไงก็ห้ามลอกเลียนแบบนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรากลับมาอยู่กันในเกม แกล้งครู Scary Teacher 3D นั่นเอง บอกเลยนะว่าครั้งนี้เดี๋ยวเราจะจัดเต็มการแกล้งครูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขามีการอัปเดตขึ้นมาใหม่ มีด่านหลายด่านให้เราเล่นตั้งเยอะแน่ มาดูด่านแรกกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ทุกคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกีฬาโอลิมปิกมาเป็นอย่างดี ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นกีฬาการขว้างไม้ไกล ฉันเนี่ยอดใจคิดไม่ได้ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณครูแอบจับเด็กในหมู่บ้านมา แล้วก็เอาไม้นี้เนี่ยปาใส่โหยเด็กคงต้องตายคาที่แน่ๆ ฉันจะปล่อยให้เรื่องราวร้ายๆแบบนี้เกิดขึ้นกับเด็กๆในหมู่บ้านเราไม่ได้ งั้นเราแอบเข้าไปในบ้านครูแล้วไปแกล้งกันเลยดีกว่า แต่อย่าลืมนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในเกมเนี่ย เพื่อนๆสามารถติดตามพี่แป้งได้ที่ Facebook และก็ IG ด้วยนะ งั้นไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย ฮะขี่ม้าไม่ได้ฉันเล่นอันนี้ก็ได้ โอ้จัดไปที่รัก นี่ปาเข้าไป ถ้าต่อไปกระโดดเคลี้ยง และจากนั้นหมุนหนึ่งที โอ้เก่งมากเลยจ้ะที่รัก โอ้สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่า งั้นฉันขอลองบ้างได้ไหม เดี๋ยวฉันจะสอนให้แกแล้วกันนะฟรานซิส เห็นไหมล่ะเพื่อนๆ ไม้เนี่ยแหลมเปี้ยวเลย แถมยังมีท่าทางแปลกๆในการกระโดดโยนอีกต่างหาก อันตรายชะมัด คอยดูเถอะนะเด็กชายสองถ้ามาในบ้านฉันแล้วก็ฉันจะเอาไม้อันนั้นแหละแทงเข้าไปที่พุงของแกแล้วก็ตูดของแกเลยทีเดียว ฉันไม่ได้ยินผิดใช่ไหมนั่นน่ะ คุณครูกำลังวางแผนอะไรบางอย่างอยู่ นั่นนั่นนั่นตอนนี้เนี่ยน่าจะมาหาอะไรกินแน่ๆ มีกับดักวางเต็มไปหมดเลย มาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถทำอะไรเพื่อขัดขวางกีฬาของคุณครูได้บ้าง อันดับแรกเราเก็บของที่พอที่จะโยนใส่คุณครูได้เว้ย อุ้ยคุณครูเดินมาพอดี เมื่อกี้ฉันเห็นอะไรแวบๆตรงนั้นนะ หรือฉันจะตาฝาดกันละเนี่ย ประตูมันเปิดอยู่ด้วยนี่นา ทำไมตาดีเหลือเกิน เอาละมาสำรวจก่อนดีกว่า รู้สึกว่าเราจะต้องหาของอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นฉันเจอแล้ว เฮ้ย นี่มันไอเทมใหม่นี่นา เหมือนเป็นกระปุกวาสลีนโหยรายการนี้นี่สุดยอดจริงๆ รายการฆ่าหันศพ มีรายการแบบนั้นด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ยฆาตกรหลายๆคนนี่เขาก็โดนจับกันไปหมดแล้ว โชคดีจริงๆที่ฉันซ่อนศพได้ดี คุณครูนี่ไม่ได้พูดเล่นนะ มีเด็กในหมู่บ้านเนี่ยหายไปจริงๆด้วย ซึ่งฉันคิดว่าคุณครูน่าจะเอาเขาไปทรมานอย่างแน่นอน ดูจากพวกสารวิทยาศาสตร์ที่คุณครูบอก เฮ้ นี่อะไรอะ มีแว่นตา ฉันจำได้ว่าคุณลุงฟรานซิสใช้แว่นตาอันนี้นี่นา แถมคุณครูบอกว่าจะสอนคุณลุงฟรานซิสด้วย งั้นเอาวัสลีนป้ายเข้าไปเลย จะได้มองไม่ค่อยชัด เผลอๆเนี่ยปาผิดปาถูกปาโดนครูมิสทีขึ้นมา ขากากแน่นอน พักเอาแรงหน่อยดีกว่าช่วงนี้เหนื่อยเหนื่อย มาเถอะดูกันดีกว่าว่าเราจะพอแกล้งเขาด้วยอะไรได้บ้างตอนนี้นะคะเราต้องทำการเปลี่ยนเป้าหมายในการโยนหอกของคุณครูซึ่งของที่จะทำเป้าได้จะต้องเป็นของสีแดงเท่านั้นและหนึ่งในนั้นที่เราเลือกไว้ก็คือลิปสติกของคุณครู โอเคมาหาลิปสติกกันดีกว่าตรงชั้นตรงนี้ไม่มีเลยแฮะมีแต่ยาสีฟันกับแชมพู แถมตรงนี้ก็มีอ๋อหน้าคนหล่อสวัสดีครับสวัสดีครับ ฉันเหมือนได้กลิ่นคนที่หลงตัวเองอยู่นะ ถ้าห้องน้ำนี้ไม่มีอาจจะต้องไปดูในห้องนอนของคุณครูนะคะของใหม่ๆเนี่ยมักจะสปอนอยู่ในห้องนอนฮึบในนี้มีไหม โอเคไม่มี แล้วในตู้นี้ล่ะโอ้โหไม่มีแฮะนี่เราหาเกือบทุกที่แล้วนะเนี่ยคุณครูจะเอาลิปสติกไปซ่อนไว้ที่ไหนนอกจากด้านนี่ไง เจอแล้วครับผมนี่ก็คือลิปสติกสีแดงแปรด เป็นแท่งโปรดของคุณครูเลยนะเนี่ย และจากนั้นเราต้องหาของอีกค่ะน่าจะมีของอะไรบางอย่างอีกนะตรงนี้มีอะไรใหม่ๆไหมเอากรรไกรไปด้วยแล้วกันแล้วก็กาวเผื่อว่าเราหากระดาษมาเขียนเป้าได้แล้วเนี่ยจะได้ใช้กาวอันนี้ติด พรุ่งนี้ต้องสอนวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วจะต้องทบทวนบทเรียนสักหน่อย2 1 2 2 2 4 2 3โอ้ยเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วต้องหาอะไรกินสักหน่อยนะ แค่สอนยังขี้เกียจเลยแล้วอย่างนี้เนี่ยอนาคตของชาติอย่างเราจะทำยังไงล่ะเอ๊ะมีอะไรอีกไหมนะเอ๊ะ นี่มันคืออะไรอะเหมือนเป็นแท่งคล้ายๆกับเทียนเลยค่ะทุกคน แต่ไม่ใช่มันคือสีชอล์กว้าว ซึ่งสีชอล์กอันนี้เนี่ยจำเป็นมากๆเลยเราจะไปวาดเป้ามาที่เก้าอี้ชายหาดของคุณครูแถวแถวสระว่ายน้ำโอเคโอเคโอเค อยากรู้จังเลยว่าถ้าเกิดคุณลุงฟรานซิสเนี่ยปาผิดจะเป็นยังไงกันนะ เอาละอันดับแรกนะคะเราจะใช้สีแดงวาดเป็นวงกลมไว้ก่อนแบบนี้ เหมือนเป๊ะเลยถ้าเทียบจากเป้าหมายของคุณครูมันอาจจะดูเล็กไปหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองดูก่อนแล้วกันถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยเราค่อยหาที่เขียนที่อื่นจากนั้นใส่สีขาวเอ๊ะเอ๊ะใส่สีขาวไม่ได้เหรอเฮ้ยน่าแกทำอะไรไปดูเลยนะเป้าของฉันเนี่ยต้องมีสีฟ้าด้วยอย่า <laughs> เออใช่เป้าสีฟ้าเราต้องหาสีเทียนที่เป็นสีฟ้านะคะทุกคนอุ้ยอุ้ยเกือบโดนไปแล้วเชียว กับดักเยอะนักนะครูงั้นเจอนี่หน่อยเป็นไง จ๊ะเอ๋อ้าวหายไปแล้วโอ้ยดูละครต่อดีกว่าริษยานาง12ไหนๆคุณครูเนี่ยก็ดูจะมีความสุขมากๆงั้นเรามาวางกับดักหลอกล่อคุณครูดีกว่าอันแรกเอาวางไว้ตรงบันไดแบบนี้แล้วก็อีกอันนึงวางไว้ตรงนี้เหมือนกัน หุยวางตรงนี้ไม่ได้เหรอเนี่ย นี่ ชึบ เอาโอ้ยกับดักหล่น นี่เด็กชายสองโอ้ยโอ้ยนั่นแกเข้ามาในบ้านฉันโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตอีกแล้วนะถ้าได้รับอนุญาตเนี่ยมันก็ไม่เรียกว่าแอบเข้าบ้านครูนะสิครับ โอ้เจ็บเท้าต้องรีบไปทำแผลแล้วเบตาดีนอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยฟรานซิสช่วยฉันด้วย แล้วพอเราขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับสเปรย์อันนึงที่มีสีคล้ายๆกับสีเป้าเลยเป็นฟ้าๆนะคะเอาสเปรย์ที่เราได้มาฉีดเข้าไป ฟื ฟ้าจ๋ามากๆและต่อไปก็ลงด้วยชอล์กละเลงเข้าไปแบบนี้เรียบร้อยแล้วสิ่งที่จำเป็นตอนนี้มากที่สุดก็คือเราต้องรีบเอาเป้าของคุณครูเนี่ยไปเก็บให้เร็วที่สุดก่อนที่คุณลุงฟรานซิสแล้วก็คุณครูจะมานี่แน่พับเก็บไปเลย <laughs> ถึงเวลาซ้อมแล้วนะฟรานซิสตามที่ฉันบอกเอาไม้ง่ามมา และจากนั้นมาเจอฉันที่หลังบ้านโอเค เข้าใจแล้วจ้าที่รักเฮ้ยอะไรกันเนี่ยฟรานซิสฉันบอกว่าให้ตั้งแท่นเป้าดีๆป่ะโถเอ้ย เอาละนะเมสทีเจอเป้าแล้วจ้า โอ้ เอาล่ะฉันจะต้องหยิบอันนี้ขึ้นมาตั้งก่อนรอแป๊บหนึ่งนะ My God ไม่นะแรมเฟียวโอ้ยตายแน่ อะไรเหรอ ฉันว่านะลิสีดวงของคุณครูมิสทีเนี่ยน่าจะแตกคากระโปรงแน่ๆเลยโอ้ขอโทษนะครับคุณครูเดี๋ยวผมเนี่ยจะวางยาไว้หน้าบ้านแล้วกันนะครูจะได้ไม่เจ็บมาก <laughs> นี่ก็เป็นแค่วิธีแรกเท่านั้นนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อไปกันดีกว่า จะเล่นกีฬาอะไรอีกนะ
หลังจากวันนั้นมิสทีก็ได้ซ้อมมวยอย่างหนัก
เอาล่ะครูฝึกขึ้นบนเวทีแล้ว
เขาฝึกมาดีจริงๆแล้วนะครับฝ่ายแดงตอนนี้โอ้โหทำการวอร์มเรียบร้อยแล้ว
ที่รักฉันไม่ได้ตั้งใจเฮ้ยอย่ามาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ แกรู้ไหมว่าไม้นั้นมันเจ็บขนาดไหนขอพักหน่อยเถอะนะไม่ จับมันขึ้นมาฉันจะซ้อมมันอีก โอ้โห ดูนั่นดิคุณครูมิสทีฟิตอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ ทำคุณลุงฟรานซิสเนี่ยนอนล้มพับไปเลยคราวนี้เราต้องช่วยคุณลุงฟรานซิสให้ดีๆนะคะทุกคนซึ่งวิธีการช่วยของเราก็คือเราต้องหาบางอย่างเนี่ยใส่เข้าไปในอาหารของคุณลุงฟรานซิสอาจจะเป็นพวก ยาชูกำลังหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้คุณครูอยู่ชั้น2นะคะเราไปดูที่ห้องครัวก่อนดีกว่าว่ามีอาหารอะไรที่พอที่จะทำให้คุณลุงฟรานซิสกินได้บ้าง ครั้งนี้เนี่ยกินฮอทดอกสูตรพิเศษเลยเหรอเนี่ยแถมยังใส่มายองเนสแล้วก็คัสตาร์ดแบบสุดๆไปเลย น่ากินจริงๆเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรากินตอนนี้เราก็จะช่วยคุณลุงไม่ได้ คู่มือการเพิ่มโปรตีน ฉันต้องทำให้กล้ามฉันใหญ่ขึ้นมากกว่านี้อีกจะได้ต่อยฟรานซิสได้ง่ายๆโอ้โห โหดไปปะเนี่ยวิธีการนะคะง่ายมากๆค่ะเพียงแค่เราเอาไดนาไมต์ใส่ลงไปในอาหารของคุณลุงฟรานซิส นี่เรามาช่วยหรือว่าอะไรกันเนี่ยแต่ว่าไดนาไมต์เนี่ยเราต้องลองหารอบๆบ้านดูก่อนนะคะมันอาจจะอยู่ในตู้เย็นอ่ะไม่มีมีแต่เค้กงั้นจัดเค้กมาเลย มันหายไปไหนนะฟรานซิส เมื่อกี้ฉันบอกว่าให้มาซ้อมมวยไงล่ะโอ้ยไม่เอาแล้วผมเหนื่อยแล้วที่รัก ฉันว่านี่เราก็หามารอบบ้านแล้วนะคะดูเหมือนว่าคุณครูเนี่ยจะเอาไดนาไมต์ไปเก็บที่ที่แบบมันลึกลับมากๆเราจะลองลงไปที่ชั้นใต้ดินดู หวีผมหวีผมหวีผมอุ้ยต่อยหนักไปหน่อยทรงผมเสียทรงเลยจะต้องไปร้าน barber ซะหน่อยแล้วนะเนี่ย โอเคตอนนี้เราลงมาที่ชั้นล่างในตู้นี้มีหรือเปล่าไม่มีแฮะฮึบ ฝั่งนี้ฮึบ ฝั่งนี้ก็ไม่มีแล้วมันจะอยู่ที่ไหนว้าย โอ้โหมีน้ำตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ <laughs> ต้องไปตามแผนไอ้น้ำตรงห้องใต้ดินนั้นมาทำเด็กชายสองหัวขมำเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว <laughs> สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวเถอะครูทำกับฉันแบบนี้แล้วก็ต้องหาทางแกล้งเพิ่มแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราต้องหาวิธีการกำจัดน้ำนั่นก่อนนะคะซึ่งแป้งคิดว่าอาจจะต้องหาพวกผ้าสะอาดสะอาดหรือไม่ก็หมอนของคุณครูเนี่ยพอซับน้ำได้หรือเปล่า เป็นหมอนกำมะหยี่ที่ดูไม่ค่อยดูดน้ำสักเท่าไหร่เลยแฮะเฮ้ยสวยแล้วไง อะไรกันเนี่ยโอ้โห <laughs> เชิญเลยค่ะ <laughs> ทำไมฉันถึงหัวเราะตลอดเวลาเลย ก็เพราะว่านั่นน่ะคือน้ำยาหัวเราะที่ฉันแอบดูโฆษณามายังไงล่ะคุณครู เฮ้ยเจอแล้วนี่ไงไม้ถูพื้นสูตรพิเศษโอเค และเพื่อนๆเนี่ยสังเกตเห็นหรือเปล่าว่าในกล่องนั้นนะคะถูกล็อกด้วยกุญแจอะไรบางอย่างฉันเลยคิดว่าเราต้องหาที่ปลดกุญแจค่ะไม่ก็เป็นพวกแฉลงต่างๆเอาไว้สำหรับปลด เมื่อกี้กุญแจสีอะไรก็ไม่รู้เอาสีเขียวไปด้วยแล้วกันและเดี๋ยวจะต้องไปที่ห้องเก็บอุปกรณ์ด้วยนะคะเพื่อหาที่งัด อุ้ยคุณครูกำลังไปออกกำลังกายที่หลังบ้านพอดีโชคดีนะเนี่ยที่ฉันอยู่หน้าบ้าน <laughs> ฝั่งนี้มีแฉลงอยู่ค่ะเอาแฉลงมาหนึ่งแล้วก็เอาอันนี้มาด้วยดีกว่า โอเคประมาณนี้ เฮ้ยอากาศวันนี้บริสุทธิ์บริสุทธิ์จริงๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีไอเด็กนั่นเข้ามาในบ้านฉันมากมายมันก็คงจะมีความสุขแบบนี้ตลอดไป <laughs> ครูได้มีความสุขแน่ๆครับถ้าผมได้สิ่งนี้ จัดการปั๊บเช็ดเลย และจากนั้นนะคะเราจะลองใช้สิ่งนี้แงะดูก่อนอุ๊ย ปิดแน่นมากๆงั้นลองใช้แฉลงตีไปเลยแล้วกันปั๊บ โอเค งัดมาได้เป็นไดนาไมต์สูตรพิเศษอันนี้เนี่ยเป็นแบบร่าระเบิดไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะคะเผื่อว่าคุณลุงฟรานซิสอาจจะเป็นอันตรายมากเกินไปแต่เกมนี้เนี่ยเป็นแค่เกมเท่านั้นนะเพื่อนๆห้ามทำจริงๆเด็ดขาดเลยนะคะไม่ว่าวิธีไหนก็แล้วแต่เอาไดนาไมต์ใส่ลงไปในนี้ปั๊บหูยใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วก็ราดด้วยซอส <laughs> ถึงเวลาที่เราจะต้องหนีแอบดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่าหวังว่าคุณครูแล้วก็คุณลุงเนี่ยจะกินอาหารให้อร่อยนะครับบ๊ายบาย เอาละครับผมมาถึงยกสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้คุณลุงฟรานซิสกินเข้าไปแล้วนะครับสำหรับฮอทดอกเพิ่มพลัง หมัดสุดท้ายอย่าเลยมิสซีฉันปวดท้องโอ้โหหมัดแรงสูงเลยนะครับเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวก่อนนะอะไรกันฟรานซิสอย่าบอกนะว่าแกจะอ้วกนะว้าวว้ายทางฝั่งแดงกลายเป็นขี้เถ้าไปแล้วครับ ครูต่อยท่าไหนเนี่ยคุณลุงฟรานซิสระเบิดทั่วท้องพุ่งออกมาเป็นไฟเลยโอ้ยก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแกล้งคุณครูในครั้งนี้บอกเลยนะว่ายังมีอีกหลายด่านนะคะรอเพื่อนๆอยู่ถ้าใครชอบเกมแกล้งคุณครูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนเกมนี้เนี่ยเป็นแค่เกมเท่านั้นนะคะห้ามเลียนแบบเป็นอันขาดเพราะว่ามันจะทำให้คนอื่นเป็นอันตรายได้นะจ๊ะ ไปก่อนนะบ๊ายบาย
พี่ไม้ไปนั่งดิ
อุ้ย
อะไร
เฮ้ยอะไร
อุ้ย
อยู่ดีๆก็เฮ้ยแล้วไปอยู่ตรงนั้นอะเป็นอะไรหรอ
คนลุกขอเข้ามุมก่อน
อะไรอะไม่กล้า
ทำไมอะโหนาย
เห็นผียัง
ฉันเคยอยู่ที่นี่ ช่วยด้วย